ปี 2005 เมือง Fortaleza ประเทศบราซิล กำลังเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผู้คนเดินพลุกพล่านในตลาด รถยนต์ติดยาวบนถนนสายหลัก และเสียงดนตรีแซมบ้าแว่วตามบาร์ยามค่ำคืน แต่ท่ามกลางความครึกครื้นนั้นกำลังเกิดบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด Banco Central อาคารสูงใหญ่กลางเมืองที่เป็นเหมือนปราการเหล็กของเศรษฐกิจ ถูกมองว่าไม่มีวันถูกเจาะเข้าไปได้ แต่ในอีกไม่กี่เดือนถัดมา มันกำลังจะกลายเป็นเวทีของการโจรกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศนี้ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีหน้ากากบุกจี้กลางวัน ไม่มีแม้แต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือ มีเพียงอุโมงค์มืดที่เริ่มต้นจากบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง ธรรมดาธรรมดา ที่ห่างจากธนาคารไม่ถึง2ช่วงตึก กลางปีนั้น บ้านหลังหนึ่งถูกเช่าโดยชายหนุ่มกลุ่มเล็กๆ พวกเขาอ้างว่าเปิดกิจการปลูกต้นไม้และจัดสวน ทุกวันจะมีรถบรรทุกเล็กออกมาพร้อมดิน กรวด และวัสดุปลูก ชาวบ้านในละแวกนั้นก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะมันดูเหมือนงานสวนทั่วไป ตอนนั้นฉันยังแอบคิดนะ ทำไมต้องขนดินออกมาทุกวันมากขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าคงเป็นธุรกิจของเขาแหละ ความจริงคือ ใต้ผืนบ้านหลังนั้น แก๊งโจรได้เริ่มขุดอุโมงค์ มันกินเวลาหลายเดือน และขุดไปเรื่อยๆจนลึกกว่า 13 ฟุต อุโมงค์นั้นมีไฟฟ้า มีระบบระบายอากาศ และเสริมค้ำยันอย่างแข็งแรง พวกเขาทำเหมือนเป็นงานวิศวกรรมมากกว่าการปล้น เสียงหัวหน้าแก๊ง เราต้องขุดตรงไปให้ถึงกำแพงห้องนิรภัย ถ้าทำสำเร็จไม่มีใครหยุดเราได้ คืนวันที่ 5 สิงหาคม 2005 เวลาผ่านไปหลายเดือน อุโมงค์ได้ถูกขุดทะลุไปถึงใต้ธนาคาร Banco Central แล้ว เมื่อโจรเปิดช่องขึ้นไป พวกเขาก็พบกับห้องนิรภัยขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเฝ้า เพราะระบบรักษาความปลอดภัยจะทำงานเฉพาะวันทำการ ไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์ พวกเขาเริ่มขนเงิน เงินสดที่บรรจุเป็นกระสอบกระสอบกว่า 160 ล้านเรียลบราซิล หนักรวมกว่า 3.5 ตัน ขึ้นรถบรรทุกในความมืด เสียงลากกระสอบ ดังครืดครืด เสียงชายหนุ่มอีกคน เร็วหน่อย อย่าให้เหลืออะไรไว้แม้แต่นิดเดียว คืนนั้นทั้งคืน เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคนรู้ว่า ถ้าเกิดความผิดพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ทุกอย่างจบสิ้น แต่พอรุ่งเช้าวันใหม่ ถนนใน Fortaleza ยังคงเต็มไปด้วยรถรา ผู้คนเดินตลาดตามปกติ และไม่มีใครรู้เลยว่า ภายในธนาคารกลางแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นตำนาน เช้าวันจันทร์ เจ้าหน้าที่ธนาคารเข้ามาตรวจห้องนิรภัยตามปกติ แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ห้องว่างเปล่า เงินสดจำนวนมหาศาลหายไป เสียงตะโกนดังขึ้นว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น เงินทั้งหมดหายไปได้ยังไง ข่าวแพร่กระจายออกไปทั่วบราซิล รถตำรวจและนักข่าวนับร้อย พุ่งเข้าไปที่ Banco Central ภายในไม่กี่ชั่วโมง ทุกคนเรียกมันว่า การปล้นแห่งศตวรรษ แม้ตำรวจจะเริ่มไล่ตามร่องรอย พบว่ามีอุโมงค์ใต้ดินเชื่อมกับบ้านหลังเล็กที่ถูกทิ้งร้าง แต่หัวหน้าแก๊งและเงินส่วนใหญ่ ได้หายไปแล้ว ตลอดหลายเดือนหลังจากนั้น บางคนถูกจับ บางคนถูกฆ่าปิดปาก เงินบางส่วนถูกกู้คืน แต่กว่า 90%ของเงิน ไม่เคยถูกพบอีกต่อไป มันคือการหายตัวไปของเงินสดจำนวนมากที่สุดครั้งหนึ่งในโลก และมันเกิดขึ้นโดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว การปล้น Banco Central ที่ Fortaleza สอนให้เรารู้ว่า ความแข็งแกร่งของระบบอาจพังทลายลงได้ เพียงเพราะความคิดสร้างสรรค์ และความอดทนของมนุษย์ เงินกว่า 70 ล้านดอลลาร์ที่หายไป อาจถูกใช้เปลี่ยนชีวิตของใครบางคน อาจถูกซ่อนอยู่ในที่ลับ หรืออาจสูญสลายไปพร้อมกับความลับของโจรกลุ่มนั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัด สิ่งที่เหลืออยู่ก็คืออุโมงค์มืด ที่วันนี้ยังคงถูกพูดถึง และกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยจริงๆ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า แผนการที่สมบูรณ์แบบมีอยู่จริง นี่คือหนึ่งในคดีโจรกรรมที่โลกยังหาคำตอบไม่ได้ หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน